โอ้โห ในโหมด sniper เลยเหรอเนี่ยบาสอ้าว อ้าวบาสอยู่ไหนอะ
อ้าวสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่องอนันดาโนซันนะครับเป็นช่องที่มีความเป็นส่วนตัวนิดหนึ่ง
อ๋อ แล้วแขกรับเชิญใคร
แล้วก็มีแขกรับเชิญเป็นมิโมโต้อ้าวตายแล้วครับผมผมไม่น่าโปรโมทมาก
อ้าวใครค่ะอ้าวบาสที่ทีมนู้นเหรอ
อ้าวเล่นกันเลยครับ
สวัสดีครับตอนนี้คนอยู่ในรายการ Minecraft online ตอนนี้คุณอยู่เกม
เปิดมาก็ตายแล้ว
เอส เอฟ อีกแล้วนะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันคนละทีมนะครับผมว่าเขาเขาเขาอีก
ปัง ปัง ไอ้ปังอะ แมนปังแมนนะ
ตอนนี้ตอนนี้ แขกรับเชิญของผมก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วแขกผมก็มันก็ถ่ายคลิปนะฮะ
อ้าวตายไปแล้วอีกคนนึงผมไม่ต้องทำอะไรเขาก็มีคะแนนที่สูงขึ้นไป ยอดหอไอเฟล
นุ่นหอไอเฟล
ตอนนี้ผมจะหยุดพูดแป๊บนึงนะครับเพราะว่าผมเมื่อย
ต้องใช้สมาธิในการเล่น อาจจะเป็นคำหยาบนะครับเพราะตอนมา
ผมก็ เหนื่อย
โอ้โห บาสโหดไหมเปล่า
ใช้ใช้สายตาผมจะเหมือนเบจิต้า
สายตาอันเฉียบคมสินะ
จะยิง
สตาอันเฉียบคมของแกสินะ บาสระวังมีคนไปหา
อ้าว
เดียงเฉย
เจอผู้หญิงยิงคนวะ
หาผู้หญิงโห
ผู้หญิงยิงคนผู้หญิงยิงวัว
จัวอนาคอนดาเฮ้ยด้านหลังเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อน
เพื่อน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 ใครเป็นเพื่อน
ไม่ใช่
ไม่ได้เลงเลย
เอ้า
โอ้โหมาอย่างนี้เลยเหรอบาสอาบี ปัง
เพื่อนจัดการซัมมอน
ปัง โอ้โหทำไมมีสามคนเฮ้ยโกงเนี่ย
ซัมมอนซัมมอน
ต้องมีค่ะ
สามมุมหนึ่งสามมุมหนึ่ง
วันเฮนชิน
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เคยดูป่ะมาเรเดอร์โฟเซ่อะมันพอทีถูกไปแล้วก็มันจะ เฮนชิน อืมเต็มเต็มอ้าวเฮ้ยมาละ ไม่เต็มละ
โดนโดนโดน
ปัง
ไอ้บีมจัดการมัน
อ่ามีคนมาเพิ่มแล้ว
เอ้ยมันยิงหัว
ดีใจด้วยอาร์บี
มันไม่ยิงหัวนี่หว่ามันยิงตัวแล้วตาย แต่ถึงยังไงคะแนนผมก็
ขอขอให้ไปอย่าง
คะแนนซึ่ง
ขอไปอย่างสงบสุขนะ
เป็นเรื่องที่ดี
ถ้าไม่สงบสุขก็ขอให้อร่อย
เฮ้ย ยิงวะ
<laughs>
ไม่ใช่
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นเออ เฮ้ยนี่มาสั่นในพีบีนี่ว่ะ
คลิปนี้ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยครับมันเป็น ที่สาธารณะครับ
เจอพูดคนเดียว
ตอนนี้เขาก็เปิด โอกาสให้ผมได้พูดแล้วครับ
เฮ้ยปัง เฮ้ยบาสอย่าหนีดิบาสอย่าหนี
อืม ลง
โอ้บาสโหดจัง บาสยังเลยอ่ะ
เฮ้ยมีคนใช้ขวานเลย ขวาน
อ้าวทีมทีมน้ำอยู่ตอนนี้ทีมน้ำอยู่
ขวานที่มอ
ติดเกียร์หมาแล้วบอกว่ายานานิก้ากันเถอะ ใครอยู่ด้านล่างใครมัน featuring กันอยู่ด้านล่าง อืม featuring จนตาย มันมันมีเขียวมันเอาว่าเบลิเฟอร์
สีหลังสีหลัง
จะเออเริ่มนาทีในเกม
โอ้ย headshot ได้ด้วย เอาปัญญาที่ไหน headshot มันอยู่ใกล้ประมาณสักหนึ่งศพก็อยู่
อ้าว คนเมื่อกี้อยู่ไหนอะจะยิงซะหน่อยอ๋อเจอละ
ตายไปแล้ว
อ้าว ปัง ปัง ยิงศพทำไมเนี่ยเฮ้ยใครยิงใครยิงอาบียิงเหรออาบียิงเหรอ
ใช่ ฉันยิง อุ๊ย
ใช่
อ้าวจบอุ๊ยฉัน
อ้าว
อ้าวผมชนะ
อาบีชนะไม่เอาเลี้ยวกลางไปกิน
เย่ เย่เย่เย่
ขอเล่นอีกรอบนะฮะ โอเคฮะกลับมาแล้วนะฮะ
เรือ
ตัดเลยตัด อ้าวแต่หน้าค่ายคนหนึ่งละ อ้าวบาสเป็นไรอะวูบเหรอ
ตายสองรอบติดไม่ได้ยิงใคร
วูบเหรอ วูบเหรอ
ขนาดอยู่ในบ้านยังวูบได้
อืมสงสัยบ้านอากาศเย็นเลยวูบเนาะ เอื้อ
เยอะ
เออบาสมันน่าจะมีระเบิดนะ ปลากันละนาว แล้วตอนนั้นใครปลาใส่วะเฮ้ยบาส
เอ้ามันยิงได้ไงวะมันยิง
ตรงนี้
นะ
ตรงนี้
มันแบบ
ปัง
ออกชอบ
ปัง
มัน
เอื้อ
มันไม่มีมันไม่ได้ใช้ shotgun แล้วอะ
เออ อ้าวดูดิคะแนนใครนำ โหคะแนนเราเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
โอ้ยกดยิงถ้าเกิดกดยิงได้ที่ headshot มันแค่เสี้ยววินาทีเดียวมันใช่
เปิดเพลงไหมเสี้ยวนาทีมาเปิด อ้าวใครตาย อ้าว
นะไม่ไหน
ตรง รู้ละทำไมถึงตาย
นี่
นี่ไง
แขกไม่ได้รับเชิญ
ไอ้ชั่ว ไอ้เสื้อไอ้เกงไอ้เกงใน
ด่าเนี่ย
ด่าเป็นชุดเลยสินะ
หัวร้อน หัวร้อน
หัวร้อนเลย
โอ้ย ยิงมันไปหนึ่งดอกแล้วไงสารต่อ
ดอกเหรอ
สารต่อ
สามต่อเลย
สารต่องานที่
หาต่อ
ทำงาน อีกเลยครับผม
มันค้าเฉย
เออ
เพลงยังไม่น่าขึ้น
กดผิด จุดเริ่มตายไม่ลองใช้คลิปนี้
บาสระวังตายนะอ๋อบาสตายแล้วนี่หว่า อ้าบาส last shot อะ บาส last shot เหรอ last shot เหรอเอา โคตร last shot เลย โดนยิงสด โอ้โหที่โหลเลยอะจากเมื่อกี้ที่หนึ่งโห อันหนึ่งเหลือเฉพาะช่วงแรกเท่านั้นแหละ สองช่วงที่เหลือจะเป็นที่โหลนะ
ว้าวใช่ไหม
อ้าวบาสตายยัง
ไอ้ไหนเนี่ยเขาเนี่ยเล็งหัวยิงเนี่ยโดนกำแพงหมด
อ้าวตายแล้วเหรอ
ตาย
เดี๋ยวจัดงานศพให้นะบอกว่าอาบี
โดนมันยิงเคาน์เตอร์
อ้าวทีมเราออกไปคนหนึ่งอะ เสียใจไหม ก็เสียใจบวกเสียดาย
เอ้ยปืนข้างในของผมใช้ปืนปืนกล
ปืนไรเฟิล sniper
ใช่กว่า sniper ขั้นสุด
ปัง
บนโลกใบ
แน่ฆ่าได้แล้วตัวหนึ่ง
ยัง
เย่
ยังไม่เลิก
เป็นไงล่ะคนมันเทพฆ่าได้ตัวหนึ่ง
มันใช้มีดมันใช้
ไหนมีดไหนมีด
อยู่ในอยู่ในซุ้มสาย
ซุ้มเหรอซุ้มอะไรซุ้มนอน
กระทืบมัน เออไม่เลย
บอกแล้วถ้าเป็นมีดอะได้
เขาอยู่หลังประตูมันยังยิงได้ใช้ปืนลูกซองมันยิง
โอ้โหนะเนี่ยคนเนี้ย วันนี้โหนเหมาะกับเป็นแฟนบาสมากเลย <laughs> อันนี้คือการยื้อเยากระเซาแย่นะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ยังอยู่เลย
เฮ้ยยิงทะลุกำแพง
ฟัง
ปืนทะลุกำแพง
และอาจจะได้ยินเสียงเพื่อนผมไม่ค่อยชัดนะฮะเพราะมันพูดเบา
ไม่มีเขาโกงไม่ตายคู่
อ้าวอาบีตายแล้ว
ตายพร้อมกันสองคู่
ไม่เห็นมีรายชื่ออะไรขึ้นเลย ปาใส่ทำไมเนี่ยเป็น เป็น
อ้าวไอ้นายโดนยิงต่อหน้าต่อตา ตายต่อหน้าต่อตา ยิงเลยให้ตาย
อ้าวบาสตรงนั้น
อืมตายสิบเอ็ดฆ่าได้หก
นั่นแหละ
หัวหน้าทีมคือไพรเวท
หรือว่ามันหายไปแล้ว แต่มันกลัวอาบีสินะ บัตตุ้มเกมโลกขนดปัง
เออ
ปัง ปังเอา
บุ๊กบุ๊ก
หาย บาสตรงนั้นอะ
มัน
มันมันเล็งอวัยวะเพศอาบีอยู่อะเฮ้ย ยิงไม่ได้โหถ้ายิงได้ headshot
ไอ้ไงมึงได้ยิงใครกันเยอะๆฆ่าได้ไม่ถึงห้าคน
ยิงสามคน อ่ะตรงนู้นตรงนู้นปัง
อืม
ถ้ามีระเบิดนะพาละนาวแล้วเนี่ย บาสอะไรด้านหลังไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็นวิ่งไปวิ่งใช้มีดฟันฟันฟันสองคน
ยูโรส กาแฟดำใช่ป่ะโรสอะ จบคลิปเจพี่ครับสวัสดีครับ